คุยแล้วคุยแล้วเหี้ยมึงต่อยแพ้กูอยู่เลยควายเรียวิวพ่อเหมยควายเหี้ยควายเรียวิวพ่อเหมยควายเหี้ย
เหี้ยกระจอกอยู่เลยเหี้ย
ต่อยกากเลยเหี้ยโกรธ
ไปโง่
ไอเด็กสารมันจะเบ้าหาแม่ไหมเนี่ย
เฮ้ย พ่อไหนสัตว์
ไอ้เหี้ย เงียบหาแม่แม้สัตว์ตอนเขาตอนเขาอยู่คนเดียวสัตว์ลุมด่าเขาไอ้โง่กระแดะนะมึงไอ้เด็กเหี้ย แต่พอพี่กูจะต่อยมึงไม่เอาไว้นะ
แบ็คโพพวกกู come back เหมือนกับตันแจ็คตอนออกเรือพวกมึงควรจะระวังและขอร้องให้กูฟังแป๊บก่อนจะทำแซะควรเช็คสติและสตังค์เพื่อปากท้องกูไม่ทำ act พวกกู run that ก่อนจะ spit ให้มึงฟัง ตอนที่มึงเสพและก็ติดเหมือนพระเจ้ามาสะกิดให้กูทำแรป sixteen years old เหมือนได้ throwback กู airdrop วิดีโอออกจากโปรแม็กผมมัน bad อย่างที่โท you can hold that นี่เรื่องจริงไม่ได้โม้พวกกู no cap อาทิตย์ก่อนเห็นพี่ซอนบอกไอ้โบเพิ่งยกมาอีกโลมาเป็นสตูดิโอแพ็คพวกเด็กๆบอกว่าอยากให้กูโชว์สมองมันได้โตเวลาตอนกู flow rap อยากมองหาความสำเร็จเห็นกูอยู่ในเหตุการณ์อุดมการณ์มันแดกได้ให้มึงลองสังเกตการณ์พวกกูลุกชูนิ้วกลางขึ้นมาให้เผด็จการรอบที่แล้วไม่พอใจอยากจะให้กูเก็บงานจนพวกมึงยังไม่กล้าปฏิเสธในความเป็นปัจเจกจนเป็นเหตุที่ทำให้มันเตะตาเพียงไม่ดีพวกกูไม่คิดจะเสพกับพวกของคนละเกตมันไม่ต่างเหมือนกับตอนกูเสพยามึงก็รู้พระเอกมากับตาควันยังไม่จางเพราะว่าดอกที่กู burn ยังไม่หายไหมอยากเสพของดีมีราคาที่พวกมึงตามหารอให้กูมาถวายให้อยากได้อะไรที่เหมือนยาที่ช่วยมารักษาที่มันทำให้มึงหายไข้ความต้องการมึงกูขยายให้มึงมานี่มาเดี๋ยวกูขายให้เพราะว่ามึงเห็นกับตาควันยังไม่จางเพราะว่าดอกที่กู burn ยังไม่หายไหมอยากเสพของดีมีราคาที่พวกมึงตามหารอให้กูมาถวายให้อยากได้อะไรที่เหมือนยาที่ช่วยมารักษาที่มันทำให้มึงหายไข้ความต้องการมึงกูขยายให้